สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็วันที่สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่กลางทงไฮ่ทงนานะครับเด้อวันนี้ก็ได้ เป็นงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะลูกผู้ครับผม งัวไทยบ้านเฮา แต่ว่าลึงคอเพิ่นมีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ ลูกเพิ่นบือมันล้นนะครับเด้อ บือยังอยู่เนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่น เปิดราคาเลยเด้อครับเด้องัวเลี้ยงง่ายๆปล่อยไว้ทงนากับเบิดเท่านั้นครับทางพี่งัวใส่นี่ เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันครับผม งัวแม่ลูกนี่เนาะครับเนาะสามหมื่นเจ็ดพันครับผม ครับนี่นะครับ งัวแม่ลูกนี่นะครับเด้อ เปิดไว้ราคา นี่ครับ ความสูงแม่เพิ่นก็สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบ ยี่สิบห้าบวกขึ้นไปถึงร้อยสามสิบเนาะครับเนาะแม่นี่ ร้อยยี่สิบห้าบวกมีครับผมลูกแรกครับนี่ ความใหญ่ความยาวความสูง ยังสิมีให้เห็นอีกหลายครับผม นี่ครับแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นี่ยาวไกลครับนี่สำหรับแฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าที่ มักงัวใส่นี่เนาะครับเนาะ เลี้ยงง่ายๆปล่อยไว้ทงไห้ทงนากับพี่นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่สองโคมนะครับเด้อ แนะนำให้ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่า พิจารณาครับผมเป็นงัว ไทยๆบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ไก่พันธุ์ขึ้นมาแน่แล้วครับผมลึงคอก็เริ่มมีแล้วเนาะครับเนาะ โคมนี่ก็สามหมื่นเจ็ดพันครับผม มาเบิ่งอีกโคมหนึ่งครับผมแม่ลูกลูกผู้คือกันครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่น ตัวแม่เพิ่นครับมาเนี่ย แม่เพิ่นก็สิมีเลือดเล่ติดน้ำนะครับผม ดูแข้งดูขาใหญ่ดีเนาะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่น มีอยู่สองคมนี่นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะเป็นลูกผู้ทั้งคู่ครับผม แม่ลูกคมนี่เปิดไว้บ่หลายเด้อเด้อครับเด้อ ถัดกันขึ้นมานี่ครับผม เปิดไว้กับสี่หมื่นสองพันครับนี่แม่ลูกลูกผู้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับเบิ้งเอาครับนี่ ทรงลูกดีนะครับงัวแม่นี่ ลูกเพิ่นหนาดีเนาะครับเนาะดูแข้งดูขาใหญ่ดี พุ่นนะครับตัวลูกเพิ่น เบิ้งแม่เพิ่นอีกเทีนึงครับ แม่เพิ่นก็หอมนะครับเนาะ อดยาครับ นี่แหละครับผมงัวสองคมนี่นะครับเด้อสี่หมื่นสอง สามหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ สี่หมื่นสองก็สามหมื่นเจ็ดมาเบิ่งงัวสาวบันครับผม เอาใจที่ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มักงัวสาวนะครับเนาะ มีงัวสาวอีกแม่หนึ่งครับผมนี่แหละครับแม่นี่นะครับเด้อ งัวสาว ออกสไตล์บามัน ไทยใหญ่เขาเลยเนาะครับเนาะแม่นี่ นะเออเพิ่นกับยุคสีใบสีไร้เหรอครับนี่ เออเพิ่นเนาะครับเนาะมีด่างน้อยหนึ่ง เพิ่นนะครับยังมันเป็นเสียกคนไหน เมื่อแม่นี่ก็จะได้ปี ปีกลัวๆนะครับสิบแปดเดือนเนาะครับเนาะสิบเจ็ดสิบแปดเดือนประมาณนี้ครับผม ผมใหญ่ผมยาวไม่ต้องห่วงครับ ครบเครื่องเรื่องบดบดก็บ่ต้องห่วง เต็มเต็มเลยเนาะครับเนาะเรื่องบดบดนี่ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี หัวเฉาเย่าที่มักเนาะ ออกสไตล์บามัน ไทยใหญ่เนาะครับได้การนี่ครับผม อีกแม่สาวแม่หนึ่งนี่ แม่นี่นะครับเด้อ บรรทายใหญ่เป็นใหญ่ครับผม แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี อยากได้เอาเขาไป คอกอยากได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้การครับนี่แม่นี่ คุณนะครับ ยางโชว์ให้ เอฟ ซี ของหัวเฉาเย่าเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ คุณนะครับขาโทขาทอนหางหมกหางดอกรับประกันให้ครับผม ความสูงถึงอยู่อยู่ประมาณร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบแปดบวกนะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ แต่แต่ร้อยสี่สิบครับ แต่ว่าความใหญ่ความยาวยังสิมีอีกหลายครับผมงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็มีงัว สองไส้สามไส้เนาะครับเนาะ มาให้แฟนเพจมาให้แฟนคลับมาให้ เอฟ ซี ของเจ้าเจ้า พิจารณาเบิ่งครับผม นี่นะครับแม่หนึ่ง อีก จุดหนึ่งก็เป็นงัวโคมนะครับเนาะลูกขู่ทั้งคู่ แม่นี่แม่สาวครับ เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันนะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ ห้าหมื่นห้าพันครับผมแม่นี่ เปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งครับผม ในด้านราคาก็ถึงหมองทุกบอลนะครับเด้อ ต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะส่งฮอดหมองฮอดบอลคือเก่าเลยครับฟรีแล้วครับเนาะ ทั่วภาคอีสาน เพิ่นนะครับแม่นี่ ว่าจะเจ้ามักแห้งครับแม่นี่ ลำโตยาวดีเนาะครับเนาะบั้นท้ายเพิ่นใหญ่ดีกว้างดีผายดี คุณนะครับ อืมเบิ้งเอาเลยครับผม บาดเพิ่นยาง นั่นนะครับเบิ้งเต็มๆเลยครับ แวบไปส่องหาหมูอีกแล้วครับบ้านนี้ เอาละครับผมคลิปนี้กับแฟนเพจแฟนครับคือเบิ้งยางจุใจเนาะครับเนาะ มีให้เลือกสามไส้สามขนาดครับผม มักสาว งัวสาวกับแม่นี่เลยเนาะครับเนาะแม่นี่แหละครับผมงัวสาว เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในการครับนี่โครงสร้างใหญ่ ดูแข้งดูขาใหญ่ดีครับผม ลึงคอลึงท้องก็หลายเนาะครับเนาะตามที่แฟนเพจแฟนครับเห็นแหละครับผม เอาเขาไปคอกเอาเขาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้กัน บันท้ายใหญ่ๆแนวนี้เนาะครับเนาะ เปิดด้วยก็ห้าหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะย้ำราคาอีกเทื่อนึงครับผม พูดนะครับความใหญ่ความยาวความสูงของเพิ่น ความสูงนี่ก็อยู่ร้อยประมาณร้อย สามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับเด้อ ร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดมีบวกแน่นอนครับงัวแม่นี่ เอาละครับ คลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับคือขี้เบางยางจูใจเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี่แหละครับผม โทรก่อนสั่งได้ก่อนนะครับเด้อ โทรด่วนได้ด่วนคือเก่าฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้ฟรี ทั่วภาคอีสานคือเก่าแหละครับผม คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับ เป็นนางแบบยางอยู่กลางทงไห้ทงนาเนี่ยครับให้ เอฟ ซี ฮั้วเฉ่าเย่าเบิ้ง